สวัสดีค่ะ โค้ชพิรัตน์ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงธุรกิจ OXCASH คืออะไร ธุรกิจ OXCASH คือธุรกิจการเงินดิจิตอลระดับโลกที่รันอยู่บนบล็อกเชน ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง เป็นธุรกิจเว็บ สามจุดศูนย์ ที่กำลังจะเข้ามา ตอนนี้เราอยู่ในธุรกิจเว็บ สองจุดศูนย์ ก็คือเป็นธุรกิจที่มีเจ้าของมีตัวกลาง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แต่ธุรกิจ OXCASH เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง ตรงนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือปิดแพลตฟอร์มหนีได้ ธุรกิจ OXCASH มีระบบการทำงานก็คือระบบ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะที่มีการเขียนโปรแกรมว่าจะจ่ายเงินแบบนั้นแบบนี้แล้วก็โหลดเอาไปไว้บนบล็อกเชน หลังจากที่โหลดเอาไปไว้บนบล็อกเชนแล้ว ก็จะไม่มีใครสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้แม้แต่กระทั่งคนที่เขียนโปรแกรมขึ้นมา ธุรกิจ OXCASH ก็คือเป็นธุรกิจที่รันอยู่บนบล็อกเชน ลักษณะของบล็อกเชนก็คือจะเป็นกล่องๆข้อมูลร้อยด้วยโซ่ ก็คือเชน หลังจากที่โหลดเอาไปไว้บนบล็อกเชนแล้ว ก็จะไปอยู่ในข้อมูลมือถือหรือคอมพิวเตอร์ของแต่ละคน ก็จะไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือปิดระบบหนีได้ แม้แต่กระทั่งคนที่สร้างระบบขึ้นมาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ธุรกิจ OXCASH จะมีตัวขับเคลื่อนก็คือเงินดิจิตอลสกุลทอน ที อาร์ เอ็กซ์ หรือเงิน ที อาร์ เอ็กซ์ หรือเงินคริปโตเคอเรนซีที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลกถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเป็นประเทศไทยก็คือที่สตังโปหรือ Bitkub ธุรกิจ OXCASH จะมีทั้งหมด สิบห้า ตะกร้า ตะกร้าที่ที่หนึ่งจะใช้เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ สองร้อย เหรียญ ตะกร้าที่สอง สี่ร้อย เหรียญ ตะกร้าที่สาม แปดร้อย เหรียญ จะเพิ่มขึ้นเท่าตัว จนถึงตะกร้าที่ สิบห้า ก็คือ สาม ล้านเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ธุรกิจ OXCASH ก็คือจะมีระบบ Decentralized เป็นธุรกิจแบบมีระบบ Decentralized ก็คือเป็นธุรกิจไร้ศูนย์กลาง แบบเป็นแบบกระจายศูนย์ โปร่งใสตรวจสอบได้ดูได้ และก็มีระบบ peer to peer ก็คือจากกระเป๋าหนึ่งไปยังกระเป๋าหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องผ่านเจ้าของ ไม่ต้องผ่านตัวกลาง ไม่ต้องผ่านธนาคาร ไม่ต้องผ่านคน ก็คือจากกระเป๋าหนึ่งไปยังกระเป๋าหนึ่ง โอน โอนให้กันโดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง ก็คือเป็นธุรกิจเส้นตรงหรือธุรกิจรายเส้น ธุรกิจ OXCASH เป็นธุรกิจที่ ทำง่ายหาเงินง่าย ถ้าเรามีความเข้าใจและที่สำคัญ ตอนนี้เรามีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ธุรกิจ OXCASH ตอนนี้ ก็มีเวอร์ชั่นสองออกมา เวอร์ชั่นสองนี้ก็เพิ่งออกมาเมื่อต้นเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานี้เอง เวอร์ชั่นสอง เวอร์ชั่นสองนี้ก็จะมีช่องทางรับรายได้อยู่สี่ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งก็คือค่าแนะนำตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางที่สองค่าบริหารทีมใต้สายงาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ชั้น ช่องทางที่สามก็คือ ค่าออเซล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกจากคนที่สมัครเข้ามา แต่เราจะต้องอยู่ตะกร้าที่ห้าขึ้นไปเราถึงจะได้รับค่าออเซล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก ช่องทางที่สี่ก็คือค่าจัดสัมมนาหรือช่วยเหลือการกุศล ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินเข้าในระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายออกทันทีร้อยละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าธุรกิจ OXCASH เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง ก็จะไม่มีเงินเหลือในระบบแม้แต่บาทเดียว เวอร์ชั่นสองนี้ก็จะเหมาะสำหรับหลายๆคน คนที่ชอบลงทุนไม่ชอบชวนใคร คนที่ชอบทั้งลงทุนและสร้างทีม คนที่อยากมีรายได้และอยากอยู่บ้าน และก็คนที่อยากมีบำนาญตลอดชีวิต ก็คือธุรกิจ OXCASH เนี่ยเป็นธุรกิจที่ run อยู่บนบล็อกเชน ก็จะ run อยู่อย่างเงี้ยตลอดไปจนกว่าบล็อกเชนจะล่มก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตทั้งโลก เวอร์ชั่นสองนี้ก็จะเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่พร้อม สามารถสมัครทีเดียว ห้า ตะกร้า เพื่อไปรับค่าออเซล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ้นเดือน ก็คือค่าออเซลเนี่ย เขาจะให้เราเนี่ยไปกดรับ ทุกสิ้นเดือน เป็นเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เหมือนทำธุรกิจ OXCASH แล้วได้รับเงินเดือนทุกเดือน เป็น เป็นบำนาญตลอดชีวิต เพราะว่า run อยู่บนบล็อกเชน ก็จะ run อยู่อย่างนี้ตลอดไป จนกว่าบล็อกเชนจะล่มก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตทั้งโลก สำหรับคนที่พร้อมนะคะ ก็สามารถสมัครทีเดียว ห้า ตะกร้า ก็จะใช้เงินอยู่ในตอนนี้ประมาณหมื่นต้นๆ ก็คือประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสี่พัน เพราะว่าตอนนี้เหรียญลง เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ลง ลงไปที่ หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ สำหรับคนที่พร้อมนะคะ ก็สามารถสมัครทีเดียว ห้า ตะกร้าได้เลย แต่คนที่ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรก็คือสมัครแค่ตะกร้าเดียวก็คือตะกร้าที่หนึ่ง สองร้อย เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็จะใช้เงินอยู่ประมาณ หลักร้อยก็คือประมาณ หกร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้ ก็คือตะกร้าที่หนึ่ง หลังจากที่ทำไปแล้วก็มีเหรียญแล้วก็อัพมาตะกร้าสอง อัพมาตะกร้าสาม อัพมาตะกร้าสี่ อัพมาตะกร้าห้า ก็ได้รับค่าออเซลเหมือนกันก็คือค่าออเซลเนี่ยเขาจะจ่ายตั้งแต่ตะกร้าที่ห้าขึ้นไป จนถึงตะกร้าที่สิบห้า ตะกร้าที่ห้าก็จะจ่ายหนึ่งหุ้น ตะกร้าที่หก สองหุ้น ตะกร้าที่เจ็ด สามหุ้น ตะกร้าที่แปด สี่หุ้น จนถึงตะกร้าที่สิบห้าก็คือสิบเอ็ดหุ้น จ่ายทุกสิ้นเดือน เป็นเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วเราก็สามารถเอาเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยไปขายได้ทันทีที่สตังโปหรือบิตคับ เราก็จะได้เงินภายในหนึ่งนาทีหรือสามนาที สำหรับคนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เรามีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ